สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 792 นะครับมีพระสวยๆนะครับ23 รายการมานำเสนอนะครับ20 รายการแรกก็องค์ละ200 บาท 21 22 23 เป็นรายการพิเศษรายการองค์ละ300 บาทเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับบ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOOIM2 นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ เริ่มรายการที่1นะครับของ EP ที่792นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ ได้มาใหม่ๆก็ลงกันเลยนะครับนี่ ได้ปั๊บลงปุ๊บเลยนะครับจะเป็นยังไงก็ลงเลย สวยๆนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับเป็นรายการที่1รายการที่2ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่เนื้อหาแต่ละหลังแค่เป็นรอยนะครับไม่ได้หักไม่ได้อะไรนะครับพระนี้ผมดูแล้วนะครับพระไม่มีชำรุดนะครับเป็นรอยเฉยๆนะครับเป็นรอยด้านหลัง นี่นะครับ แต่ด้านมุมบนเนี่ยคล้ายๆจะมีนะครับมีกระเทาะนะครับมุมบนนี้มีนะครับมุมนี้มีนะครับ นี่นะครับมีรอยข้างๆนี้มีรอยนะครับมีรอยกระเทาะแต่ตรงกลางไม่มีนะครับ มีกระเทาะมุมนี่ครับมีสองฝั่งนี้เลยนะครับ เป็นรายการที่2นะครับ รายการที่3ก็เป็นพระสมเด็จนะครับอันนี้เป็นสมเด็จนะครับสีสันแปลกตาดีนะครับหลายสีเหลือเกินนะครับด้านหลังเป็นครุฑนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเห็นเขามีกันได้มาก็ลงบ้างนะครับรายการที่3รายการที่4ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง จัดจ้านนะครับ พระองค์นี้ลงชาตินะครับลงชาตินะครับ เนื้อค่อนข้างจะปึกเลยครับองค์หนึ่งมี2สี3สีเลยนะพระเนี่ยนะ เนื้อแก่งมากเลยนะครับเป็นรายการที่4รายการที่5เป็นพระ รุ่นใหม่บ้างนะครับเป็นพระ สี่เหลี่ยมนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับจังหวัด นครปฐมนะครับนี่สวยๆเลยนะครับด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อผงสี่เหลี่ยมนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ สายลูกศิษย์ไม่ควรพลาดนะครับรายการที่5รายการที่6 เป็นพระเนื้อออกผงผสมใบลานเก่านะครับยืนอยู่ในเจดีย์แบบนี้นะครับเป็นซิมสี่เหลี่ยมหลังยันแบบนี้เขาเล่นกันเป็นกุวัดท้ายตลาดนะครับเป็นรายการที่6รายการที่7อันนี้ผมรู้จักแต่ไม่ค่อยได้มานะครับเป็นรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขียนไว้อย่างนั้นนะครับ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นรายการที่7นะครับรูปหล่อนะครับลงหินนะครับโลหะทองเหลืองหรือว่าลงหินนะครับ รายการที่8เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับเป็นเหรียญพระครูวิเชียรนะครับของนครศรีธรรมราชนะครับนี่ ของเหรียญจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญใต้นะครับเป็นเหรียญทางใต้ เดี๋ยวผมอ่านชื่อวัดให้นะครับ เป็นเหรียญทางใต้นะครับเป็นเหรียญทางใต้นครศรีธรรมราชนะครับเป็นเหรียญ วัดนะครับวัดปากเชียนนะครับ อำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่ ปี47นะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับลมดำนะครับสวยๆเลี่ยมพลาสติกนะครับ รายการที่8รายการที่9เป็นแหวนนะครับพยายามอ่านแต่อ่านไม่ออกนะครับ เป็นแหวนลงหินนะครับเก่า เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับไม่ใช่ลงหินนะครับโลหะผสมนะครับ เขาเขียนนะแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับเนี่ย เป็นรูปทรงแบบนี้สวยๆเลยนะครับวงค่อนข้างโตนะครับเป็นแหวนใส่ สภาพสมบูรณ์นะครับเป็นรายการที่9นะครับ ใต้ท้องวงวัดให้เลยนะครับว่าความอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมวัดให้นะครับ ไม้บรรทัดดีๆหน่อย นี่นะครับวัดให้เลยนะครับ ที่2เซนนะครับ2เซนเลย รอบในนะครับขาด2เซนนิดหน่อยนะครับเป็นรายการที่9นะครับสวยๆนะครับรายการที่10ก็เป็นแหวนนะครับ เป็นแหวนทองเหลืองนะครับอันนี้เป็นแหวนนางกวักนะครับเป็นแหวนนางกวักนะครับใต้ท้องวงก็ ค่อนข้างโตอยู่นะครับเดี๋ยวผมวัดให้เหมือนเดิมนะครับ ไม้บรรทัดก็เหล็กดูดดีเหลือเกินนะครับ เท่าพอๆกันนะครับอยู่ที่อันนี้อยู่ที่ประมาณ ไม่ถึง2เซนนะครับจะวงเล็กกว่าเมื่อกี้นะครับเป็นรายการที่10นะครับ แหวนทองเหลืองนางกวักนะครับรายการที่11นะครับรายการที่11เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับขี่ปลานะครับเนื้อหาสีสันจัดจ้านนะครับมีผงอุดเต็มเลยนะครับแบบนี้นะครับเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่12เป็นพระเนื้อผงนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับเป็นนั่งอยู่เป็นรูปใบโพแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับสามนะนะครับรูปเหมือนใบโพสวยนะครับอันนี้นะครับปี37นะครับสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับเนื้อหาสีสันสวยงามนะครับนี่ เป็นรายการที่12รายการที่13เป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับออกเป็นเนื้อดินดำนะครับเนื้อหาสีสันดีนะครับ นี่นะครับแต่องค์เล็กมาหน่อยนะครับไม่ทราบออกที่ไหนนะครับเป็นรายการที่13รายการที่14เป็นพระ เขาเรียกพระอะไรนะนี่เดี๋ยว นางซุ้มเส้นคู่นะครับของพิษณุโลกนะครับนี่กุลงทอนะครับนางซุ้มเส้นคู่นะครับเรียกอย่างนั้นนะครับนี่ กว่าจะนึกชื่อออกนะครับเป็นรายการที่14นะครับรายการที่15ก็เป็นพระเนื้อดินนะครับ เนื้อหาสีสันแปลกตานะครับเป็นพระกุเนื้อดินผมเรียกชื่อพระไม่ถูกนะครับสวยงามนะครับเป็นรายการที่15รายการที่16เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับนั่งแบบนี้เป็นเนื้อว่านนะครับ หลังเรียบแบบนี้สภาพผ่านการใช้มีรูเสียบก้นไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับนี่นะครับเป็นรายการที่16รายการที่17ก็เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดแบบนี้เลยครับ สภาพก็ใช้มานิดหน่อยนะเขียนว่าวัดแจ้งสงขลานะครับแล้วก็มีสอเสืออยู่ข้างบนนะครับนี่นะครับ เนื้อหาสีสันสวยงามนะครับ พระก็ยังพอสวยอยู่นะครับเป็นรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงสีขาวนะครับพิมพ์นี้เขาเรียกเป็นปิดตาจักรจันทร์นะครับเนื้อหาสีสันสวยงามนะครับนี่ ปิดตาจักรจันทร์ รายการที่18นะครับรายการที่19อันนี้เป็นเหรียญบาทนะครับเป็นเหรียญบาทสมัยนี้ผมทันใช้นะครับเป็นเหรียญรัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญ1บาทนะครับหลังเรือหงส์นะครับ นี่นะครับ ผมก็ไม่รู้เขาเล่นหากันยังไงเห็นมีเริ่มมีคนหานะครับก็เลยเอามาลงนะครับนี่ เหรียญเรือหงส์1บาทนะครับปี20นะครับ ผมทันใช้อยู่นะตอนสมัยตัวเล็กๆนะครับรายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นพระกล่องมั่งนะครับ เป็นพระกล่องนะครับอยู่ในกล่องแบบนี้เขียนว่าหลวงปู่เครื่องนะครับ วัดสะกำแพงใหญ่ ศรีสะเกษนะครับปี39นะครับเป็นเหรียญ ทองเหลืองแบบนี้นะครับอยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะครับนี่รูปทรงเป็นแบบนี้นะครับหลังเป็นปกนะครับรุ่นอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับนี่ แต่มาในกล่องแบบนี้เลยนะครับใส่ในกล่องแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ เป็นรายการที่20ครับครบ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับ21 22 23เป็นรายการพิเศษรายการองค์ละ300ส่งฟรีมีปลายทางนะครับรายการที่21เป็นพระแผงนะครับเป็นพระแผงนะครับพระพุทธแผงแบบนี้นะครับนี่ หลังมันแบบนี้เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับ คนร้ายคิดว่าน่าจะเป็นทางสุโขทัยนะครับเป็นพระกุนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับค่อนข้างจะอันนี้ก็ค่อนข้างจะองค์โตนิดนึงนะครับนี่ ไม้บรรทัดดูดกันอีกแล้ว แบบนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับความกว้างนะครับนิ้วครึ่งนะครับสูงอยู่ที่2นิ้วนะครับสูง2นิ้วกว้างนิ้วครึ่งนะครับเป็นรายการที่21 300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นพับแผงแบบนี้เนาะ รายการที่22เป็นพระกุนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเนื้อจัดนะครับอันนี้เป็น2สีนะครับชินราชใบเสมานะครับ300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ สภาพเนื้อจัดมากนะครับภาพนี้นะครับเป็นรายการที่22รายการที่23มีคนถามนะครับเลยเอามาลงนะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับขี่ไก่นะครับทรงไก่นะครับหลัง ลงรักแบบนี้นะครับลงรักลงทองนะครับ องค์ค่อนข้างโตนะครับส่วนสูงอยู่ที่2นิ้วครึ่งนะครับกว้างอยู่ที่ นิ้วครึ่งเลยนะครับสวยๆเลยนะครับหลวงพ่อกวยนะครับคุณแผนหลวงพ่อกวยนะครับครบ23รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ